สวัสดีครับเพื่อนก็มาอยู่ผมคอปเตอร์นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมก็มาอยู่กับรถแท้ง300นะครับจากค่าย Great Wall Motor นะ ก็ก่อนที่ผมจะพาเข้าไปดูภายในของแท้ง300 คันนี้นะครับผมขอพูดถึงรูปร่างหน้าตาและการดีไซน์ของรถคันนี้กันก่อนนะครับมันเหมือน Suzuki Jimny นะครับจริงๆ ข้างๆเนี้ยมันแอบเหมือน Jeep Wrangler นะการดีไซน์แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการดีไซน์แบบเรโทรนะครับเขาจะดีไซน์ให้เหมือนรถเก่า ซึ่งการดีไซน์แบบนี้เนี่ยสมัยนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับรถที่ดีไซน์แบบนี้ก็จะมี Jimny ที่ผมบอกไปนะแล้วก็ G-Class แล้วเมื่อก่อนเนี่ยก็มี Land Rover Defender แต่ว่า Defender เนี่ยก็เลิกทำดีไซน์งั้นไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นดีไซน์ใหม่ ผมว่า Great Wall Motor เนี่ยน่าจะเห็นดีไซน์นี้เนี่ยมันน่าจะไปได้ เขาเลยทำการดีไซน์รถเป็นทรงเรโทรแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันก็ดูแปลกตานะ จากรถในปัจจุบันนะครับ มันก็ดูค่อนข้างที่จะ eye catching หน่อย ด้วยความที่มันเป็นทรงกล่องด้วย มันเป็นรถที่ถ้าวิ่งบนถนนนะแล้วก็ต้องสีนี้ด้วยนะ ผมว่ามันเฟี้ยวมาก รถคันนี้เนี่ยมีด้วยกัน 4 สี ก็คือมีสีส้มที่ผมรีวิวในวันนี้นะครับ แล้วก็มีสีเทานะครับ สีดำแล้วก็สีขาว สีส้มนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีคำเรียกแบบแปลกๆนะครับ ใน fact sheet ที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเรียกว่าสีส้มเลย สไตล์ด้านข้างทรงมัน boxy มากอะมันก็จะเหมือน Suzuki Jimny นิดนึง คือดีไซน์แบบนี้เนี่ยเอาจริงๆเป็นดีไซน์ที่ผมชอบนะ เพราะว่ามันเป็นแบบย้อนยุคอะมันไม่เหมือนรถทั่วไปบนท้องถนนแน่นอน ผมขอพูดถึงแบรนด์แท้งซึ่งแบรนด์แท้งเป็นลายใหม่ของ Great Wall Motor นะครับ แบรนด์นี้เนี่ยจะต่างจาก Haval แล้วก็ Ora ตรงที่ว่ามันจะเป็นรถ off-roader จริงๆนะครับ คือรถที่สามารถเอาไปแบบตะลุยได้เลยนะ เขาตั้งใจจะเปิดตัวที่ประเทศไทย มันมีแท้ง500 ออกมาแล้ว แล้วก็เนี่ยน้องเล็กนะครับแท้ง300 นอกจากที่มันจะเป็นรถ off-roader แล้วเนี่ย มันยังเป็นรถ Luxury อีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในถึงความ Luxury ของรถคันนี้ครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยก็มี keyless entry เนี่ยผมมีกุญแจอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวผมจะถ่ายดูว่ากุญแจเป็นยังไงนะ คือคุณเปิดประตูได้เลยอย่างนี้นะครับ นะ ซึ่งจุดน่าสนใจจุดหนึ่งเนี่ยสำหรับประตูของรถคันนี้ก็คือที่จับประตูของรถคันนี้เนี่ยเป็นพลาสติกเลยนะ คือเป็นเนี่ยแต่ผมให้ฟังเสียง คือเป็นพลาสติกที่แบบไม่ได้คุณภาพดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นรถออฟโรดใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะกันรอยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งพลาสติกตัวนี้ถ้าคุณนึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไงนะ มันจะเหมือนไอตัว fender ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงตัวเหยียบตรงนี้ก็เป็นพลาสติกชนิดเดียวกันนะครับ รวมถึงกระจกมองข้างนี้ด้วย ซึ่งกระจกมองข้างตรงนี้ก็ถือว่าแปลกนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยทรงมันจะยืดยืดยาวๆใช่ไหมกระจกมองข้างนะครับ แต่อันนี้เนี่ยมันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ ซึ่งผมยังไม่ลองขับนะ ผมก็บอกไม่ได้ว่ามันจะมีผลกับการขับขี่มากแค่ไหนนะครับ ทีนี้เราไปดูภายในของรถคันนี้เลยว่าปะ ก็ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับภายในของแท้ง300 กันแล้วนะครับ รถคันนี้เนี่ยมันมี running board ข้างๆนะครับ ซึ่งตามสไตล์รถ SUV อยู่แล้วล่ะเพราะรถคันนี้ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แล้วก็มีที่จับตรงนี้นะครับ คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะติดภาพว่ารถสูงเนี่ยอาจจะเข้ายากถูกไหมครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันเข้าง่ายมาก เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู คือแค่คุณมีที่จับตัวนี้นะกับตัว running board นะ คือคุณก้าวเข้ามาเนี่ย แล้วคุณก็โหนตัวเข้ามาได้เลยอย่างนี้นะครับ ง่ายๆ สบายๆ แต่ว่าจุดหนึ่งในที่ผมสังเกตเห็นได้ละก็คือถ้าเวลาคุณลงจากรถเนี่ยเรารถคุณไป off-roader SUV หนักๆมานะครับฝุ่นเยอะๆเนี่ยไอตัว running board เนี่ยด้วยความที่มันออกไปไกลนะครับถ้าคุณก้าวไม่ระวังเนี่ยกางเกงคุณเนี่ยจะไปถูกับไอตัว running board นะครับแล้วกางเกงคุณเลอะแน่นอน คุณก็ต้องพึงระวังไว้ว่าเวลาคุณลงจากรถเนี่ยคุณต้องก้าวขึ้น running board นี้ก่อนก็ลงไปนะเหมือนลงขั้นบันไดนะกุญแจของรถคันนี้นะครับก็มีสัญลักษณ์เนี่ยอันนี้คือสัญลักษณ์โลโก้ของแท้งดูคล้ายๆ Transformer ปีใหม่นะเนี่ยมันจะเป็นทรงอย่างนี้นะครับทีนี้เรามาพูดถึง interior ของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับซึ่ง interior ของรถคันนี้เนี่ยเอาจริงมันก็ดูหรูหรานะก็ตรงคอนเซปต์ของเขา Luxury Off-Roader นะครับคือเอาจริงวัสดุโดยรวมเนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยเป็น soft touch นะครับตรงนี้ก็หุ้มด้วยหนังนะคือหนังรถคันนี้เป็น Nappa ด้วยนะครับหลายๆจุดเนี่ยเป็น soft touch ไม่ได้เป็นพลาสติกราคาถูกนะแต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมรับไม่ได้เนี่ยก็คือจุดที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับคือจุดที่อยู่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่เอาไว้กดปุ่มพวก diff lock ไฟฉุกเฉินนู่นนี่นั่นแอร์ด้วย ซึ่งจุดๆนี้เนี่ยเป็นจุดที่ผมบอกแล้วว่าเขาทำออกมาได้แบบไม่ดีมากมันไม่ได้เป็นพลาสติกที่ feeling ดีนะในการกด ซึ่งมันน่าเสียดายมากๆอ่ะคือทั้งภายในรถเนี่ยอย่างที่ช่องแอร์เนี่ยคุณลองฟังเสียงดิ คือมันดูมีคุณภาพมากนะครับ แต่ว่าเขาดันมาตกม้าตายตรงไอ้ปุ่มแอร์เนี่ย คือถ้าเขาใช้วัสดุที่เป็นแบบอลูมิเนียมหรืออะไรเงี้ยที่แบบมันดูดีหน่อยนะครับ ผมว่าจะดีกว่านี้เยอะนะครับ รวมถึงตรงกลางนี้ด้วยนะ
แต่ปุ่มปรับเบาะของรถคันนี้นะครับเป็นอลูมิเนียม และอยู่ในจุดที่อับสายตาเรามองไม่เห็นประจำด้วย ผมรู้สึกเสียดายจริงๆนะ เพราะว่าแดชบอร์ดเนี่ยเป็นจุดที่เรามองประจำถูกไหมแล้วรถคันนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้หรูหราดูดีแล้ว แต่ว่าปุ่มพลาสติกตรงนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง คือถ้าเขาเอาวัสดุอลูมิเนียมมาใส่เนี่ยผมมั่นใจการันตีว่าตัวรถเนี่ยจะดูพรีเมียมและ perfect มาก
ผมจะไม่พูดถึงวัสดุข้างล่างอะไรอย่างงี้ คือมันก็เป็นพลาสติกที่แบบเนี่ย ไม่ได้เป็นพลาสติกที่แบบ soft touch หรืออะไรอย่างงี้นะครับ แต่ว่ามันก็ตรงกับคอนเซปต์ที่ว่ามันเป็น off roader ซึ่ง off roader เนี่ยบางทีเขาก็ใช้วัสดุที่ดีมากไม่ได้ เพราะว่ารถเนี่ยมันต้องผ่านการใช้งานที่หนักหน่วง ถ้ามันเป็นวัสดุแบบนิ่มๆอะไรเงี้ยมันจะเป็นรอยง่าย ช่องเก็บของบนรถคันนี้ข้างๆเนี่ยก็คือมีช่องขนาดใหญ่ แล้วก็ตรงกลางนี่ก็มีที่เก็บของช่องใหญ่เลยนะครับ คือช่องตรงนี้มันดูใหญ่ใช่ไหมแต่จริงๆมันมี divider นะครับตรงกลาง ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ถาดเนี้ยมันสามารถเลื่อนไปมาได้แบบ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอยู่ข้างในนี้ ซึ่งที่วางแก้วน้ำของรถคันนี้ก็พิเศษ ถ้าคุณไม่ต้องการที่วางแก้วน้ำคุณก็สามารถถอดออกมาได้ แล้วเก็บไว้ในนี้ ซึ่งเกะนี้ก็มีขนาดใหญ่ ถ้าไม่อยากใช้เนี่ยก็เก็บเข้าไป แล้วก็รถคันนี้มีฟีเจอร์มากมายนะครับ สมกับความเป็น Luxury Off-Roader อย่างเช่นว่าตรงนี้เนี่ยก็มีที่ชาร์จแบตนะครับ เป็น wireless แล้วนะ ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นจอเลยนะครับ ทั้งหน้าปัดเนี่ยไม่มีอะไร physical เลยนะครับ นอกจากจอ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่เป็น physical ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือนาฬิกาตรงนี้ ซึ่งนาฬิกาตรงนี้เนี่ยผมว่าเขาก็ทำออกมาได้ดู luxury ตัวนาฬิกาสวยมากนะ เคยได้ยินมานะว่าคนจีนเนี่ยรถที่ luxury เนี่ยควรจะมีนาฬิกาเป็นอนาล็อกแบบนี้นะครับเขาก็เลยใส่นาฬิกาตัวนี้เข้ามานะครับรถคันนี้เนี่ยมีที่ชาร์จแบตตรงนี้ด้วย ซึ่งที่ชาร์จแบตเนี่ยก็มีให้คุณเลือกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น USB Type A นะครับแบบเก่ากับ USB Type C นะแบบใหม่ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ทุกรุ่นเนี่ยเป็น Type C หมด ซึ่งผมเคยพูดไปแล้วในรถหลาย ๆ คันที่ผมเคยรีวิวว่ารถรุ่นใหม่ควรจะเป็น Type C ได้แล้วนะตอนนี้เนี่ยเขาก็แถมมาเป็น Type C หมดแล้ว แล้วก็ทีนี้เรามาดูคอนโซลตรงกลางตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับคอนโซลตรงกลางตรงนี้เนี่ย quality build เห็นปะเนี่ยผมโยกนะเขา build มาดีนะไม่มีงอกแงกงอกแงกซึ่งปุ่มตรงนี้เนี่ยก็จะมีเบาะเย็นมาให้ ซึ่งเบาะเย็นเนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ผมว่ามันมีประโยชน์มากนะสำหรับประเทศไทย แล้วก็มี parking sensor นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้เป็นรถ off roader จริง ๆ มี hill descent control มีโหมด all wheel drive หรือ 4 low แล้วก็มี diff lock ด้วยหน้าหลัง คือรถคันนี้สามารถ off road ได้จริง ๆ อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วโหมดขับขี่ของรถคันนี้เนี่ยก็มี eco แล้วก็อีกโหมดหนึ่งเนี่ยเป็นรูปรถปกตินะครับไม่ได้อยู่บนอะไร ผมเดาว่าน่าจะเป็นโหมดธรรมดา standard comfort นะครับแล้วก็อีกอันหนึงเนี่ยเป็นรูปรถถลายถลายอันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้าผมคิดก็คืออาจจะเป็นโคลน แต่อันเนี้ยชัดเลยเป็นรูปหิมะก็คือ snow แล้วก็มีอันเนี้ยมีต้นกระบองเพชรน่าจะเป็นโหมดขับขี่ในทราย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ผมมองแล้วก็คิดว่ามันคืออะไร คือเป็นรูปรถแล้วก็มีลูกศรชี้ขึ้น ผมไม่ได้สตาร์ทรถนะดังนั้นผมเลยไม่รู้ว่าไอ้โหมดนี้คืออะไร แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมว่ามันอลังการงานสร้างมากสำหรับรถคันนี้เนี่ยก็คือเวลาคุณกดปุ่มสตาร์ทนะครับ แต่ว่านี่ผมอยู่ในสตูดิโอนะ ผมก็เลยสตาร์ทไม่ได้ แต่ว่าเมื่อกี้ผมลองกดปุ่มเพื่อเปิดซันรูฟตรงนี้อ่ะคุณลองฟังเสียงดู คือเสียงเปิดรถอลังการมาก เหมือนคุณอยู่ในแบบยานอวกาศอะไรอย่างนี้เลยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่พูดถึงเลยก็คือเกียร์ของรถคันนี้นะครับ เกียร์ของรถคันนี้เนี่ย shape มันดูแบบ Transformer มากนะครับ คือมันเข้ากับคอนเซปต์นี้เลยตา Transformer แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมากับกล้อง 360 องศา ก็คือเทคโนโลยีความปลอดภัยเนี่ยทุกอย่างเนี่ยนะครับสำหรับรถแท้งคันนี้
โปรดอย่าลืมโทรศัพท์มือถือ
ก็เมื่อกี้ผมลองกดปุ่มปิดไอ้นี่นะคือปิดระบบไฟฟ้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมีคนอื่นต้องมารีวิวต่อก็คือระบบไฟฟ้าเนี่ยเมื่อกี้รถเตือนด้วยอย่าลืมโทรศัพท์มือถือ ทีนี้เรามาดูจุดนี้ของรถกันบ้างนะครับซึ่งจุดตรงนี้ของรถเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคุณดูดีๆเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของแท้งเลยนะมันเป็นโลโก้ของแท้งซึ่งมันเหมือน Transformer มากเพราะมันมีไฟนี้ด้วยมันมีลูกตาข้างบนเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากก็คือมีที่เก็บอันนี้อาจจะเป็นที่เก็บพระนะครับส่วนใหญ่ผมสังเกตหลายคนมากจริงๆมันเป็นที่เก็บแว่นนะครับแว่นกันแดดแต่ว่าเมืองไทยก็เอามา adapt กันใช้กันได้เป็นที่เก็บพระนะครับแล้วก็มีปุ่มเปิดไฟแล้วก็มีที่ปิดซันรูฟอ่ะอย่างที่ผมบอกไปว่ารถคันนี้เนี่ยเปิดตัวมานะครับ2รุ่น คือมีรุ่น Pro กับรุ่น Ultra ใช่ไหมครับซึ่งรถที่ผมอยู่นะวันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Ultra รุ่น Pro กับ Ultra เนี่ยจะต่างกันไม่เยอะนะครับทุกอย่างที่ผมบอกมานะไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 หรือว่าระบบเบรกอัจฉริยะ หรือว่าระบบ lane keeping หรือว่าระบบอะไรเงี้ยที่เป็นระบบการขับขี่นะครับทุกอย่างจะเหมือนกันหมด แต่ว่าจุดหนึ่งที่มันจะไม่เหมือนกันเนี่ยก็คือรถรุ่น Ultra เนี่ยจะมี sunroof แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างเนี่ยก็คือเบาะของรถคันนี้เนี่ยมันจะเป็นเบาะหนัง Nappa ซึ่งเป็นเบาะราคาแพงนะรถที่แบบราคาแพงอย่างเช่นว่า Benz E63 ของผมมาใช้เบาะ Nappa หรือว่ารถ Ferrari ก็ตามเถอะก็จะเป็นเบาะหนัง Nappa เหมือนกันนะครับตัว control ตรงนี้มันก็จะมีปุ่มเปิดปิดซันรูฟแล้วก็มันไม่ได้เป็น auto นะคือคุณไม่ได้กดปื๊ดแล้วมันไถมาเลยนะครับก็คือคุณต้องกดแช่ไว้แบบนี้ แล้วก็จุดหนึ่งที่มันแปลกเนี่ยก็คือ ไอ้พวกสัญญาณเตือนต่างๆเนี่ยปกติมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอย่างเช่นว่า passenger airbag อะไรพวกเนี้ยอันนี้มันก็อยู่ข้างบนมาพูดถึงฝั่งคนขับของรถคันนี้กันบ้างนะครับซึ่งฝั่งคนขับของรถนี้ไม่ได้มีน่าสนใจนะครับก็คือเป็นพวงมาลัยปกติมี paddle shift ด้วยสำหรับเกียร์ 9 speed ตัวนี้นะแล้วก็ไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นออโต้หมดแล้วนะครับแล้วก็มีตราอันนี้คือ 1 ตราแท้งนะครับที่อยู่บนรถคันนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่เก็บของลับนะครับมีช่องตรงนี้ 1 ช่อง แล้วก็ช่องตรงนี้นะครับหลายๆคนจะคิดว่าเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะแต่ว่าเขาเขียนเลยว่าห้ามเขี่ยบุหรี่ลงไป จุดที่แตกต่างนะครับที่ผมยังไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือลำโพงรถคันนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อ Infinity นะซึ่งเหมือนกับลำโพงในรถ Jeep Grand Cherokee ซึ่งมันจะเป็นลำโพง 9 จุดนะเป็นลำโพงยี่ห้อ Infinity แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นต่ำลงมาเนี่ยจะไม่มี แล้วก็ Ambient Light ของรถคันนี้เนี่ยก็คือเหมือนรถยุโรปยี่ห้อหนึ่งที่ผมบอกเลยนะครับสามารถปรับสีได้ 64 สีเลยนะทีนี้เราจะไปดูทางด้านหลังกันเลยดีกว่าว่ามันนั่งได้ไหมเป็นยังไงบ้างนะครับไปดูกันเลยดีกว่า ก็ตอนนี้นะผมก็มาอยู่กับด้านหลังของแท้ง300 กันแล้ว อันนี้เป็น position การขับขี่ที่ผมว่ามันโอเคนะ อาจจะเลื่อนได้มากกว่านี้อีกนะครับ คุณดูพื้นที่ขาผมดิคือเหลือเยอะมากนะครับ พื้นที่หัวเนี่ยก็เหลือเยอะนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น cut ขึ้นไปนะ เป็น slope ขึ้นไปนะครับ รถทรงกล่องเนี่ยส่วนใหญ่พื้นที่ในรถจะเหลือเยอะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างหลังมีที่จับอันนี้ด้วยในการขึ้นรถ แล้วก็ความหรูหราเนี่ยก็ยังมาถึงข้างหลังนะครับ ก็คือข้างหลังเนี่ยมีช่องแอร์ แต่ช่องแอร์เนี่ยไม่ได้เป็นช่องแอร์แบบพรีเมียมนะเมื่อเทียบกับช่องแอร์ทางด้านหน้า ตรงกลางมีที่วางแก้วน้ำ2แก้ว มีที่วางแขน เดี๋ยวลองเลื่อนนี่ก่อน ถือว่านั่งสบาย แล้วผมรู้สึกว่าเบาะข้างหลังเนี่ยมันปรับได้ไหมปรับไม่ได้ ส่วนด้านหลังความหรูหราก็ยังมีที่เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ ซึ่งที่เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์ตรงนี้เนี่ยมันก็แปลกอีกนะครับ เพราะว่ามันให้มาเป็น USB Type เก่า ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาไม่ให้เป็น Type C เหมือนด้านหน้า แต่ข้างหลังเนี่ยเขาเลือกที่จะให้เป็นแบบเก่าหมดเลย 2 อัน มีไฟอ่านหนังสือมาให้ด้วยตรง ซึ่งไฟอ่านหนังสือเนี่ยก็ยังเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เป็นโลโก้แท้งนะครับ ยังคงคอนเซปต์ความเป็นโลโก้แท้งอยู่ แล้วมีลำโพง Infinity มาอยู่ด้านหลัง คือโดยรวมด้านหลังของรถนี้เนี่ยถือว่านั่งสบาย ผมว่ากระจกเนี่ยมันบานค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะ มันทำให้แบบนั่งสบายทรงกรอบนะครับ แล้วก็กระจกตัวนี้เนี่ยสามารถเลื่อนลงมาสุดเลยนะ ไม่ได้แบบเลื่อนแล้วก็ไม่ได้สุดนะครับ ค่อนข้างที่จะโปร่งนะ ทีนี้เราไปดูด้านหลังของรถคันนี้กันเลยดีกว่าว่าเก็บของได้เยอะไหมมีอะไรกันบ้างครับ ไปรับชมกัน ก็ตอนนี้นะผมมาอยู่กับด้านท้ายแท้ง 300 กันแล้วนะครับ ซึ่งด้านท้ายของรถคันนี้เนี่ยพอคุณมาดูอีกทีเนี่ยก็ยิ่งเหมือนรถหลาย ๆ เจ้าในตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นจิมนี่หรือว่าจี๊ปด้วยความที่มันเป็นรถ off-roader จริง ๆ จังๆนะมันมียางอะไหล่มาให้ด้วย เป็นยาง full size แล้วก็เขาเอากล้องถอยหลังเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะสงสัยว่ามันอยู่ตรงไหนมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า มันอยู่ตรงนี้ ซึ่งพอมันอยู่ตรงนี้เนี่ยคือคุณจะได้วิวที่เห็นยางตัวนี้ด้วยนะครับเวลาคุณถอยเนี่ยคือถ้ามันไปอยู่ข้างล่างใช่ไหมบางทีคุณถอยไปเนี่ยคุณอาจจะกะระยะยางตัวนี้ไม่ถูกนะครับถ้ามันมีกล่องอะไรขึ้นมาแบบกล่องแบบพวกที่ดับไฟอ่ะมันก็จะอยู่สูงๆงี้นะครับพอคุณถอยมาเนี่ยยางเนี่ยไปชนการที่มีกล้องอยู่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นดีไซน์ที่ดีมาก แล้วก็จุดหนึ่งที่ผมว่ามันไม่ค่อยเข้ากันนะครับก็คือตราตัวนี้ HEV เขาเลือกที่จะใช้เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งถูกแล้ว แต่ว่าพอมาอยู่กับรถสีส้มเนี่ยผมว่ามันดูหลากสีกันเกินไป แล้วมันก็ดูแบบแปลกๆตานิดนึง แล้วก็ทีนี้เรามาดูด้านท้ายกันเลยดีกว่าด้านท้ายเนี่ยก็เรากดเปิดนะครับแบบนี้ คุณฟังเสียงนี่ เสียงแบบ mechanical มากนะครับ อ้าวกดอ๋อเปิดละ ทีนี้เราก็มาอยู่กับด้านท้ายของแท้ง300 ซึ่งด้านท้ายของรถคันนี้เนี่ยขนาดก็ถามว่าใหญ่ไหมก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสามารถใส่สัมภาระเนี่ยผมว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะ 2-3 ใบได้หมดเลย ผมว่าจุดหนึ่งนะครับที่เขาอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็คือกันชนของรถคันนี้มันใหญ่มากอะคือผมคิดภาพนะถ้าสมมติว่ารถคุณสกปรกนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ล้างรถทุกวันนะครับรถก็จะสกปรกอยู่แล้วนะถ้าคุณถืออะไรเงี้ยแล้วคุณจะโยนเข้าไปเนี่ยคือกางเกงคุณจะเลอะแน่นะครับเพราะว่าไอ้ตัวอันเนี้ยมันออกมาค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าพูดถึงการโหลดของเนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นเรียบไปเลยนะถ้าคุณมีอะไรหนักๆเนี่ยคุณก็แค่สไลด์เข้าไปเวลาคุณจะออกมาคุณก็แค่ดึงออกมาคือรถบางคันเนี่ยมันจะมีคานขึ้นมาอย่างนี้คุณก็ต้องยกข้ามคานมาก่อนซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าเขาดีไซน์ได้ดีนะครับแล้วก็ใต้ฟลอร์ตรงนี้ก็มีแบตเตอรี่นะครับอย่างที่ผมบอกว่ารถคันนี้เป็นไฮบริดนะก็ไม่สามารถเก็บของได้นะครับแต่จุดหนึ่งที่เจ๋งของรถคันนี้ก็คือมีที่เสียบปลั๊กเป็นที่เสียบปลั๊กบ้านเลยนะคือผมไม่รู้ว่ามีไว้ทำอะไรนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะแบบเสียบอะไรที่แบบใช้ในบ้านได้คุณสามารถเสียบได้เลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นหรือถ้าคุณอยากชาร์จคอมพิวเตอร์เนี่ยคุณก็เสียบได้เลยนะครับจากตรงนี้นะแล้วคุณก็สามารถนั่งทำงานแบบนี้ได้เลยนะครับข้างหลังรถคันนี้คือเจ๋งมากนะครับแล้วรถคันนี้สามารถพับเบาะได้แต่ว่ามันไม่ได้พับไฟฟ้านะก็คือคุณพับมือแบบนี้แต่ว่าคุณสังเกตได้ว่าเบาะมันพับลงไปไม่สุดใช่ไหมครับเพราะว่าที่นั่งของรถคันนี้สามารถพับไปได้อีกส่วนหนึ่งนะครับแล้วคุณก็จะได้ที่โหลดของแบบยาวมากหรือว่าถ้าคุณไปแคมปิ้งเนี่ยคุณสามารถเอาแบบเตียงเนี่ยยัดเข้าไปได้เลยแต่ว่าจุดหนึ่งที่เขาทำออกมาได้ไม่ดีสำหรับข้างหลังเนี่ยคือตัวเข็มขัดตรงนี้นะครับมันไม่มีตัวเกี่ยวนะคือผมดึงมาแล้วเนี่ยเข็มขัดมันก็ติดอย่างนี้นะครับคุณก็ต้องแบบดึงอีกทีเพื่อจะเอาเข็มขัดไปอยู่ข้างหน้าซึ่งรถบางคันเนี่ยมันจะมีตัวเกี่ยวที่มันจะเกี่ยวกับตัวนี้ไปเลยนะคือเวลาคุณพับเบาะเนี่ยเข็มขัดมันก็จะโดนรูดไปด้วยแต่รถคันนี้ก็ไม่มีนะครับประตูของรถคันนี้มันเปิดเป็นแบบนี้ผมว่าน้อยคันนะรถที่เป็น SUV เนี่ยที่ประตูมันจะเปิดแบบนี้รถส่วนใหญ่ที่เป็นรถรุ่นคลาสสิกเนี่ยก็จะเปิดแบบนี้นะครับถ้าเป็นรถ off-roader นะทีนี้เราไปดูด้านหน้าแล้วก็เครื่องยนต์ของรถคันนี้ด้วยว่ะไป ก็ตอนนี้ผมมาอยู่กับด้านหน้าของแท้ง300 กันแล้ว ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าดีไซน์เนี่ยมันดูเป็นรถที่แบบคลาสสิกเป็นรถเรโทรนะครับพร้อมกับตาแทงที่เหมือน Transformer ตรงนี้นะทีนี้เราจะมาดูเครื่องยนต์ของรถคันนี้เลยดีกว่านะครับผมเปิดเครื่องยนต์ของรถคันนี้มาแล้วนะครับทีนี้เราก็จะมาเห็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ4สูบเรียงพร้อมเทอร์โบซึ่งตัวกำลังเครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ 244 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 380 นิวตันมิเตอร์แต่ว่านะรถคันนี้เนี่ยพ่วงด้วยระบบไฮบริดด้วยซึ่งระบบไฮบริดเนี่ยมอเตอร์เขาจะให้กำลังอยู่ที่ 106 แรงม้าพร้อมกับแรงบิด 268 นิวตันเมตรซึ่งรถคันนี้เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยแรงม้า 350 เลยนะเพราะว่ารวมกับระบบไฮบริดก็ระบบเครื่องยนต์ทีเนี้ยผมก็อยากให้เพื่อนๆมาดูเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับซึ่งเครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยแม้แต่รถคันนี้มันจะคันใหญ่บึกบึนขนาดนี้แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยดูเล็กมากคือผมไม่ชัวร์ว่าในต่างประเทศเนี่ยจะมีสเปคที่เครื่องยนต์ใหญ่กว่านี้หรือเปล่าคือพื้นที่เครื่องยนต์เนี่ยเหลือๆเลยล่ะฝากระโปรงเนี่ยก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะครับคือรถบางคันเนี่ยด้วยความที่มันสูงใช่ไหมอาจจะเอื้อมหยิบยากนะครับผมสูง 175 นะก็ไม่ได้เป็นคนที่เตี้ยขนาดนั้นแต่รถบางคันเนี่ยคือฝากระโปรงสูงปิดยากนะครับคือส่วนตัวผมว่ามันโอเคนะพอมาดูโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นรถที่แบบดูน่าสนใจมากๆนะคันหนึ่งผมก็หวังว่าราคาที่เปิดตัวมาจะโอเค ก็สุดท้ายเนี่ยก็ขอบคุณที่เพื่อนๆรับดูจนจบนะครับ แล้วก็ support กันมา สวัสดีครับ